สัญญาณธงเขียวปลายเสาโบกสะบัดชุมชนหมู่ที่9เป็นฐานที่1พร้อมขอทีมงานโชคดี3 2 1ไป เริ่มตุ้ม ฮะ สู่เต็มที่แล้วอาจารย์สร้างนะครับ ขอโทษขออภัยละนะครับลำโตจังหวัดลาที่ขาด น้องเบิ่งตรงพักป่าแจ้งอะไรนะครับ มันจะอยู่ทางขวาของป่าแจ้งแจ้งแล้วส่งออกมาจากทางซ้ายเลยนะครับส่งมาทางขวาจุดแจ้งแจ้งนะครับภาคที่สอง เข้าไปในป่าแจ้ง เอาในป่าแจ้งนะครับตอนนี้ เพิ่งจะ170นะครับ ให้เรดาร์กุ้งลง ในป่าดำดำดำทะมึนนั่นเด้นะครับในจุดกลางละจุดที่มีจุดขาวแทรกนั่น จุดป่าขาวแทรก เอาวนมาทั้งที่กุ้งขึ้นมาลูก เปิดในเรดาร์เบี้ยสายตาเป็นผู้ลง นะครับยังคงทำคะแนนเรื่อยๆอยู่นะครับ ตอนนี้ผ่านที่200รอนะครับรอแตะพื้นบ่ดีดอกนะครับบ่ดีนี่เนื่องจากมันต่ำมันละนะครับเพียงจังหวะแรกบ่ได้ สุดท้าย ตุ่ม210นะครับ210คะแนน210ชุมชนหมู่ที่9บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานนะครับเจ้าปูเจ้าตาขอลูกหลานทีมงานหมดลิ้นทีมทะยานสูงๆนะครับลงซาซา สัญญาณธงเขียวปลายเสาโบกสะบัดขอทีมงานพร้อม3 2 1ไป ตามเขาลูกตามเขา ออกจากฐานอ่อนๆนะครับบดลิ้นทีมนะครับตรงเต้งตรงเต้งแต่ก็ไปได้แต่ก็อ่อน บ่รู้ว่าจะโค้งจะ ไหลลงซ้ำใด ข้อสู่ข้อก้ม หรือจะเงย บ่ฮู้นะครับ ไปทางน้ำป่า ยิ่งเงาอีกต่างหากนะครับ จะโผล่ใส่บุญ นะครับ เอาขาดออกไปไหล ตามมาส่วนหัวมันติดกันว่าข้างกันเลือดตามมาส่วนหัวด้วยนะครับส่วนหัวมีหางติดนะครับขาดโยกขาดโยกแล้วก็ขาดออกไป ป่าชุดส่วนป่าที่ข้าม นะครับ เคลื่อนตัวเองลงมานะครับ หางมันขาด พับโยก พับโยกแล้ว แต่ว่ามีหางติดกับบั้งไป เส้นฝ้าขาวทางยาวตัดขวาง หยุดลงมา เอานะครับ ใกล้แล้วละนะครับ พี่น้องรอคราวหนึ่งนะครับ ฝ้าขาวทางยาว หัวฝ้าขาวนี่น้อยตั้งขึ้นนะครับ เอา ติดต้องกันแล้ว ลงตรงเป็นงาม ให้จังหวะมา สัญญาณมา สุดท้าย หยุด ตึง 355 355 คะแนน มดลิ้นทีม เอาละครับ บั้งต่อ ก้มกราบแม่นางธรณี เจ้าที่เจ้าฐาน เจ้าปู่เจ้าตา ที่สิงสถิตในฐานจุดของพี่น้องเทศบาลฟ้าหยาดปี 65 ขอลูกหลานทีมงานคุณบรรเจิด ชูชื่น ทะยานสูงๆ นะครับ ลงช้าๆ สมความมุ่งมาดปรารถนาด้วยเทอญ ด้วยเทอญ พี่น้องขยับออกเด้อนะครับ ขยับออก เบิ่งกัน แลกกัน แพงกัน ฮักกัน สัญญาณธงเขียว เสาโบกสะบัด ทีมงานของคุณบรรเจิด ชูชื่น บนฐานพร้อม ขอทีมงานโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป ไป ร้อนโตนะครับ ดี บั้งนี้คือเก่า รออย่างเดียวล่ะนะครับ
นี่ล่ะเขามาเฮ็ดใหม่ ปกติเราบั้งคือกว่าจังได๋
ฮะ สี่ตาพอแล้วล่ะนะครับ ผมไปนำบ่ได้ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ทั้งคุณ องศาลงต่ำแล้วล่ะพี่น้องนะครับ เนื่องจากสุดท้าย ตึง 300 นะครับ 300 คะแนนเด้อนะครับ 300 คะแนน สมความมุ่งมาดปรารถนาด้วยเทอญ ด้วยเทอญ พี่น้องขยับออกเด้อนะครับ ขยับออก ขยับออกจากฐานที่ 1 นะครับ ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่ 1 ฐานที่หนึ่งนะครับ สัญญาณธงเขียวปลายเสาโบกสะบัดเบ็ดหมานบนฐานหนึ่งพร้อมโชคหมาน 3 2 1 ไป ไปลูกไปดันไปลูกดันไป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  เบ็ดหมาน หางน่ะขาดเด้อนะครับ แต่ตามส่วนบังคือเก่า หางมันจะขาดออกไปส่วนหนึ่งตามบังไป ถึงเวลาตามบังเด้อนะครับ มันติดบังเวลามันติดบัง มันจะติดตรงบัง ที่สาบหางบ่ โอ้สาบมันนะครับมันจะนอกตรงเอาหางนั่นละ นะครับ ฝังตัวในกลุ่มควันของตัวเองนะครับตอนนี้200กายขีดฝาขาวน้อยๆนะครับฝาขาวน้อยๆอยู่เหนือฝาแจ้งนานเด้อนะครับ มันก็ดีอยู่เด้อมันไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องมันจะบยอนตัวลงจริงๆฝาแจ้งๆจากทางขวามานะครับฝ่ายมันจะลงทางซ้ายห่างมาประมาณว่า เรามีก้อนสาวขาวสองก้อนนะครับมันจะเบียดทางขวาลงมา ทางขวาลงมาเบียดก้อนข้างล่างนะครับ
โคตรเหลื่อมๆหมด
80 ผ่านแล้วเด้อ200กับ 80 มันแตะพื้นตอนนี้อยู่ในกลุ่มฝ้าดำ
เหลื่อมๆพูน ซื้อต้นไม้นี่ต้นไม้สูงเนี่ยนี่
ฝ้าดำๆนั่นละนะครับ
ต้นไม้พุ่มนี่ สูง ยัง
ฝ้าดำก่อนจะมาฮอดฝ้าพื้นเดียวสีเดียว
ในขาวๆ พูนใกล้จะ ยัง
300เห็นแล้วเด้อนี่
300ผ่านอยู่แล้วล่ะ
พี่น้องถ้าแตะพื้น300กายแล้วเด้อนะครับ
จ้า
สุดท้าย วี 310 310คะแนน